ครับตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ก็ ก็เราก็กำลังจะไปขึ้นรถเมล์กันนะครับ เป็นสถานที่ที่มารับ คนกลับบ้านนะครับ รายการเราเป็นรายการที่แบบ ถ่ายจริง อัพจริง อัพวันต่อวันครับ แต่สำหรับ รายการของเพื่อนเราเป็น รายการที่ต้องมีการตัดต่อก่อน แล้วค่อย เอาไปลงนะครับสำหรับของเรามีการอัปเดตวันต่อวันครับย้ำว่าวันต่อวัน ที่ Facebook ครับ ท่านชัยมีครับผมนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ นี่เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ใครบอกจะกลับบ้านจะไปเซ็นทรัล
เอาปิกนิกไม่ไปนะ
ไปสิ
เอาถ่ายรูปให้เราหน่อยดิ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าหอการนะครับ บรรยากาศที่เราคุ้นเคยกว่าข้างหลังเมื่อสักครู่นะครับ ก็ไม่มีคนอยู่แล้ว ถ่ายรูปได้เต็มที่ เซ็นทรัล วันนี้เป็นวันที่ วันที่สี่ของการอยู่ อยู่ขอนแก่นนะครับ ก็เป็นวันที่เราลันลามากไปเที่ยว ไม่เชื่อว่าจะเป็นเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ
จะบอกค่ะ
สืบสอด
ปกติก็เลิกปุ๊บกลับปั๊บค่ะ เลิกห้าโมงถึงบ้านห้าโมงครึ่งวันนี้ทัวร์ค่ะ เซ็นทรัลกัน
ดีนะว่าฝนไม่ตกลงมา แต่ตอนแรกฝนตก ตอนนี้หยุดไปแล้ว
ไม่สำคัญแล้วค่ะ ตอนแรกจะอยู่งานเปิดท้ายนะคะ พอดีฝนตกของยังของยังไม่ตั้งก็เลยต้องไปเที่ยวเซ็นทรัลแทน
ใช่
เซ็นทรัลมีหลังคาค่ะ ฝนเลยไม่เปียก
ใช่ใช่ มีคนนะครับ ไม่เข้ากับพวกนะครับ จุดเด่นครับ เดินไปไหนคนเดียวนะครับ จะร้องไห้ด้วยครับตอนนี้ รายการของเราต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่เซ็นทรัลต่อนะครับ